เชโด เชโด นี่มันอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ย จบไปเรียบร้อยแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับไอ้เหี้ยมันเจ๊บหาย พลิกนรกอีกแล้วครับทุกท่านครับคู่นี้ โอ้โห แมนยูมาเยือนครับมาเยือนแมนซิตี้แล้วก็เป็นแมนซิตี้ที่ออกนำก่อนนะทุกคนครับ คือความเป็นจริงอ่ะแมนยูวันนี้มาดีมากนะครับพี่หูพี่ตาเลย มาลุยใส่แมนซิตี้นะครับไม่ได้มาตั้งรับสวนกลับอะไรไม่ใช่นะเฮ้ยไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เขากับมือแมนเชสเตอร์นะจ๊ะเขาเปิดแลกกันนะครับโอ้โหสาดกันมันหยดติ๋งแลกสวนกันไปสวนกันมานะครับ ผมยังพูดอยู่เลยนะครับว่าผมไลฟ์สดอีกแล้วนะฮะในตอนะครับ แอปดำคือผมยังพูดอยู่เลยว่าแมนยูอ่ะอย่าพลาดอย่างเดียว <coughs> อย่าโดนก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าแมนดูมีทรงแล้วมันได้ลุ้นทุกคนครับ ปรากฏแม่งไอ้เหี้ยพูดไม่ทันครับโดน ไอ้เหี้ยพอโดนก็ต้องรอดูว่ายังไงอโมริมมันจะเปลี่ยนแผนไหมเพราะว่าตอนแรกมันกำลังทรงๆกำลังสู้ได้ถูกไหมครับ พอโดน 1-0 นั่นหมายความว่าแมนยูแม่งต้องลุกหนักแล้วซึ่งมันจะไปเข้าทางแมนซิตี้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย อาจจะท้ายที่สุดก็แมนยูแม่งทำได้เว้ยไอ้เหี้ยกลับมาเสมอ คือเนี่ยถือว่าได้เห็นกลิ่นอโมริมนะครับแล้วท้ายที่สุดแม่งพลิก กลับมานำ 2-1 ครับทุกคนเชี่ยแม่งอะไรกันวะ มันชิบหายวันนี้นะครับที่ผมชื่นชมเลยจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าผมมาพูดตั้งแต่ครึ่งแรกนะว่าถ้าผมเป็นอโมริมผมหนักใจมากนะแก้เกมมันต้องแก้อยู่แล้วแต่ผมไม่รู้จะเปลี่ยนใครดีเพราะแมนยูแม่งเล่นดีทุกคนครับเล่นดีหลายตัว นึกไม่ออก นะครับ อาจจะมีอาดาโลนิดนึงแต่มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะทุกคนครับรูปเกมมันไม่ได้เสียเมสันเมาส์นะครับไปบาดเจ็บตั้งแต่ไก่โอ้โหเปลี่ยนเมนูลงมาไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้แย่เลย ลงมาคือเผลอๆกูเอาตรงนะกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถ้าเมาส์อยู่เต็มเกมอ่ะ แม่งจะเล่นได้ประมาณเมนูหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะอันนี้พูดตรงๆนะครับแต่พอเมนูลงมาแม่งเหมือนใช่เลยแม่งเข้าล็อกเข้าแก๊กเลย เนียนนะครับ สู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ดีนะครับโดกูเนี่ยช่วงแรกของแมนซิตี้เนี่ยดูป่วนๆนะครับแมนซิตี้นี่ขึ้นฝั่งโดกูซะเป็นส่วนใหญ่ผมมองๆแล้วเนี่ยแม่งมีถึง 90% นะก็นั่นแหละขึ้นก็ดาโลเนี่ยก็เลยดูรั่วๆหน่อยนะครับในช่วงแรกนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็สร้างปัญหาอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับท้ายสุดหลังๆก็เริ่มเอาชนะไม่ได้นะครับก็ถูกเปลี่ยนออกไปนะโดกูอีกคนนึงฝั่งแมนยูที่ผมชมเลยคืออามาดดิยาโลนะครับอันเนี้ยถ้าผมต้องเลือกผมจะเลือกอามาดดิยาโลเป็น Man of the Match โอ้ยเหี้ยแม่งป่วนทั้งเกมครับ โดดเด่นมากนะครับเรียกจุดโทษได้โอ้โหคิดดูดิ คือมัน แม่งเจ๋งจริงนะไอ้จังหวะนั้นน่ะมันฉลาดด้วยคือ มันล็อกรอเลยวัดดวงกันไปเลยอ่ะแม่งหยุดจึ๊กพอหยุดไอ้เหี้ยดูเนตลากขามาแต่ไกลแล้วดึงชักไม่ทันและเรียบร้อย เรียกได้ว่าตัวแม่งตบเคกระโหลกตัวเองเลยแบบเฮ้ยกูทำอะไรลงไปวะเนี่ยนูเนสเองวันนี้เล่นไม่แย่นะครับทุกคน ก็ไม่แย่นะผลงานโดยรวมของตัวเขาเองเนาะไม่แย่นะครับ โหสนุกเป็นเกมที่สนุกมากนะครับนี่สิวะเหมาะสมกับการนอนดึก และนี่สิวะเขาเรียกว่าทีมเพื่อนรัก ไอ้เหี้ยแมนยูแม่งช่วยไว้ได้ คือตอนแรกอะ ครึ่งแรกอะนะฮะเมืองแมนเชสเตอร์แม่งเป็นสีฟ้าไปครึ่งแล้วนะครึ่งเมืองแล้วนะพอมาครึ่งหลัง แม่งกลับมาได้กลายเป็นสีแดงเฉยเลยโอ้โหแสบจริงๆตอนแรกนี่ถือว่าแดงมากบฟ้านะตอนนี้แม่งแดงทั้งเมืองโอ้ทำได้นะครับแพ้ใครไม่แพ้นะครับมาแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้อย่างเงี้ย มีความสำคัญมากนะครับ ตอนนี้เป๊ปก็ยัง ไม่ฟื้นนะภาพจับไปน่าเห็นใจเลยนะครับตอนโดนนำนี่คือแบบอยู่ประมาณอย่างนี้แล้วแบบ โหแม่ง สีหน้าแม่งบ่งบอกทุกอย่างนะครับ แล้วก็โดนพลิกแซงอะ กลับมาชนะด้วยมันโอ้โหมันหนักนะครับคือกลับกันนะครับถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย เอาชนะได้วันเนี้ย เล่นในบ้านเอาชนะแมนยูได้ ความมั่นใจแม่งฟื้นขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์ ถือว่าฮึด กลับกันอีกสักรอบนึงแมนยูแม่งเสือกชนะอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วความมั่นใจมันจะไปจากไหนวะโดนแซงอย่างเงี้ย มันจะไปถึงไหนครับแมนซิตี้เนี่ยต้องตามยาวๆแล้วนะครับว่าจะฟื้นเมื่อไหร่ตอนไหนยังไงนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อแมนซิตี้แต่ก็เป็นไปแล้วครับแต่สนุกมากนะครับเกมวันนี้นะครับก็เอ้าต้องขอบคุณแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะที่สู้สุดใจขาดดิ้นไม่ยอมแพ้นะฮะโอ้โหต้องยอมรับตอนแรกนี่นึกว่า ใครจะไปคิดอะแมนซิตี้แม่งกำไปแล้ว3แต้มอะ ไม่น่าเชื่อนะครับแล้วแมนยูแม่งตีมาอ่ะแบ่งคนละแต้มก็ยังดี ไม่เอาเอา3โอ้โหต้องดูนะครับอ่ะนี่เป็นการโชว์เกินของโอโมริมหนึ่งนัดที่ให้เห็นจ่าๆไปเลยนะครับว่าเขาสามารถที่จะพลิกสถานการณ์จากเป็นรองเนี่ยแซงขึ้นมานะครับแล้วก็ท้ายสุดปิดเกมจนเอาชนะและเก็บ3แต้มสำคัญได้นะทุกคนนะโอ้โหก็ แม่งก็5ดาวอยู่แล้ววันเนี้ย โอ้โห5ดาวอยู่แล้วเมื่อวานลิเวอร์พูลฟูลแลมก็มันนะครับวันนี้แมนเชสเตอร์ก็มันนะ มือแมนเชสเตอร์เขาเล่นกันนะครับโอเคครับใครมีอะไรอยากจะคอมเมนต์นะครับสามารถคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหรือว่าแฟนแมนซิตี้อยากจะระบายอะไรเชิญเลยครับในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใครผ่านไปผ่านมาเจอช่อง JerriesJack ก็ฝากมาในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ